ไปได้แต่อย่าฟ้องเดี๋ยวโกรธ
วันนี้มาทำบุญกันนะคะ ที่วัดกุดค้าค่ะ เขาใหญ่ค่ะ ค่ะ พอดีมา สายนิดนึง ค่ะ เลย พบหลวงพ่อพอดี เข้าได้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรนะลูก มาทำบุญค่ะ ไม่ต้องมีไปซื้อสอง ที่โลตัสอะ
นี่ก็ได้ เป็นพระป่าพอดีเลย
เอาต้องสอบบอกเพื่อนก่อนที่
หลวงพ่อ ซองอะใส่เป็นปัจจัย มา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระเจ้า คุณพระรัตนตรัยคุณพระแก้วทั้งสามคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณปู่ย่าตายายตลอดถึงผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย องค์เทวดารักษากายของข้าพเจ้าองค์พระแม่มหาชยา สุรัสวตีมาตาองค์พระพิฆเนศเทพไทยเทวา ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในสากลและโลกนี้พระภูมิเทวาเทวดาศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรและญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ขอได้มารับส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำดีแล้วในวันนี้ ขอให้ทุกพระองค์ทุกท่านที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามไปแล้วนั้นได้รับส่วนบุญกุศลอันนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำดีแล้วหากท่านมีทุกข์ขอให้ท่านจงพ้นทุกข์โดยเร็ววันหากท่านมีสุขขอให้ท่านจงสุขยิ่งยิ่งขึ้นด้วยบุญบารมีอันแก่กล้าไพศาลและข้าพเจ้าขอพรอันศักดิ์สิทธิ์จากทุกพระองค์ทุกท่าน พระแม่คงคาพระแม่ธรณีได้โปรดบันดาลให้แก่ข้าพเจ้าขวัญจรินชยาเปรมชนาภครัตน์ พร้อมทั้งครอบครัวลูกหลานบริวารของข้าพเจ้าทุกๆคน ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ความเจ็บอย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาไกล อันตรายใดๆอย่ามาแผ่วพาน ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอให้มีสุขกายสุขใจโชคดีมีชัยปลอดภัยทุกประการอายุยิ่งยืนนานแสนนานเถิดและหากข้าพเจ้าขวัญจรินชยาเปรมชนาภครัตน์ ผิดพลาดประการใดด้วยกายวาจาใจ ได้โปรดเมตตาให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ ที่วัดกุดค้านะคะ สงบร่มเย็นมาก วันนี้เราก็มาทำบุญกันเนาะวันพระใหญ่วันออกพรรษา ค่ะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ เอาบุญมาฝาก เพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะคะ ค่ะ เข้าได้เหรอ ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปไหว้ที่โบสถ์นะคะ ไหว้ขอพรที่โบสถ์ อันนี้วัดที่อยู่ใกล้ๆ ที่พักของ ตัวพี่กลินเองนะคะ ที่
พี่ด้วยเลยเนี่ย
เปิดโบสถ์ด้วยฝีมือของน้องอุ๋ยเองนะคะ ของน้องอุ๋ยค่ะ
มาเลยมาเลย ปื๊ดไปแล้วพี่สวยงาม ไปเลยค่ะ อ้าว
เข้าไปไหว้พระท่านประธานอธิษฐานขอพร
อธิษฐานขอพร มีบทโหสิกรรมด้วยนะนี่มองบทไหมบทไหม
เมื่อกี้มันมีอยู่หน้าเล่มของปีสวดอุทิศส่วนกุศล
ใช่ไหมเออตรงนี้เออนั่นแหละ
ได้นะถ้าไม่รีบก็ได้
ใช่
ได้หลายบทอยู่นะ
เมื่อกี้สวดกันใหญ่
เนี่ยคำจบเงินทำบุญก็มี
สวยงาม ใช่ เราสวดแล้วนะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
ก็น่ามายืนถ่ายรูปนะสวยวิวภูเขา background พี่เจี๊ยบเอาไปลงหน้าเนี่ย
สวยค่ะภูเขาสวยไหมคะ อันนี้ถ่ายคลิปแล้วนะ
เนี่ย
ถ่ายคลิปแล้วนะ
ใช่ เนี่ยพี่เจี๊ยบน่ามาถ่ายข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วเอาลงหน้าปกก็สวยนะคะ
ถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายคลิปแล้ว
สวยสวย
เขาใหญ่เขา
เนี่ยขอบสองข้างทางนะคะ ภูเขาล้อมรอบ สวยงามบรรยากาศประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะเนี่ย
มองไปเป็นภูเขาหมอกขาว ฝนตกแล้วมันเป็นหมอก
หุบเขาเนาะ
สวย หมดเลย
หุบเขาเลย